ขอสอบถามค่ะ ถ้าผ่าตัดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ปวดคอร้าวลงแขน ชาไปที่นิ้วโป้ง คนไข้เป็นผู้ชายนะครับ อายุ ห้าสิบสอง ปี มีโรคประจำตัว ความดันโลหิตสูง สามารถผ่าตัดได้ไหมคะ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ต้องดูว่าอาการที่เป็นโรคประจำตัวเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน แต่โดยปกติแล้วเนี่ยความดันโลหิตสูงเนี่ยเราสามารถทำผ่าตัดได้นะครับ ถ้าหากว่าไม่มีความเสี่ยงอื่นๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของการผ่าตัดและการดมยาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถผ่าตัดได้นะครับ ก็มาตรวจนะครับ แล้วก็มาประเมินดูนะครับ ซึ่งการผ่าตัดของที่เราเนี่ยก็เป็นการผ่าตัดเล็กอยู่แล้วนะครับ เป็นการผ่าตัดเล็ก แผลเล็กนะครับ เจ็บน้อย นอนไม่นานนะครับ ฟื้นตัวไว แล้วก็จะมีผลต่อทางด้านสรีระเนี่ยน้อยกว่าการผ่าตัดแบบปกติอยู่แล้วครับ
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.